กรมการพัฒนาชุมชนได้มีการน้อมนำศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักทฤษฎีใหม่ ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้จะนำพาประเทศให้อยู่รอด และเป็นการสนองงานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอด ภูมิปัญญาท้องถิ่นแต่ละท้องที่ เพื่อไปพัฒนาฟื้นฟู ดิน น้ำ ป่า วิถีวัฒนธรรมของตนเอง ฟื้นฟูทุนเดิมที่มีอยู่ให้นำกลับมาใช้ใหม่ ผ่านกลไกการสร้างความสามัคคี โดยการใช้จิตอาสาพัฒนาชุมชน นอกจากนี้กรมการพัฒนาชุมชนยังได้เน้นย้ำในการสร้างคน การพัฒนาคน สร้างคนให้เป็นครู และสร้างพื้นที่การเรียนรู้ระดับตำบล ระดับพื้นที่ต้นแบบ เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาคนตลอดชีวิตทุกช่วงวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แอมอินเตอร์นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิถีชีวิตผู้อบรมโคกหนองนาโมเดลตามโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมสร้างแกนนำขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะณค่ายพ่อขุนผาเมืองแห่งนี้นะคะกองพลทหารม้าที่หนึ่งเดี๋ยวตามแอมเข้าไปข้างในเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะแอมอินเตอร์ก็ยืนอยู่ที่ฐานเรียนรู้คนรักแม่โพสพแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ครัวเรือนเจ้าของแปลงกำลังฝึกกันอย่างขมักเขม้นเพื่อให้เกิดทักษะในการใช้ชีวิตค่ะ
ฐานคนรักแม่โพสพ เรียนรู้ในเรื่องของการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อนำไปเป็นพันธุ์ข้าวในปีต่อไป ทำให้ข้าวที่มีคุณภาพ และมีผลผลิตต่อไร่มากขึ้น
ในชีวิตประจำวัน ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่
ท่านผู้ชมคะ พื้นที่โครงการทหารพันดีค่ายพ่อขุนผาเมืองแห่งนี้ มีหลากหลายกิจกรรมค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ ฐานคนเอาถ่าน ซึ่งจะทำให้ผู้เข้าอบรมนำเอาความรู้ในการนำทรัพยากรในพื้นที่มาใช้ประโยชน์ให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ ฐานคนหัวเห็ดก็เป็นอีกฐานเรียนรู้ที่ครัวเรือนให้ความสนใจไปอย่างมากค่ะ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้กับครัวเรือนต้นแบบหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เริ่มที่จิตอาสาความคิดก้าวหน้าทำงาน
ฐานคนมีไฟ เรียนรู้การใช้พลังงานทดแทน หรือพลังงานทางเลือกจากแผงโซลาร์เซลล์ ผู้เข้าอบรมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ในการนำไปปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของครัวเรือน อีกทั้งยังเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม ลดมลพิษได้อีกทาง
ส่วนฐานคนมีน้ำยานะคะก็น่าสนใจเช่นกัน ฐานนี้นะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับครัวเรือนที่สนใจอยากจะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ทำวันนี้ได้ตังวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุนทาอิมีนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ เป็นตัวแทนของหมู่ที่ สิบสอง นะคะ บ้านนาสนุน อำเภอศรีเทพ จังหวัดวิเชียรบุรีนะคะ ก็ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากค่ะ แต่ก็สนุกนะคะ คือเป็นน้องเล็กสุดเลย คือด้วยที่ความว่าเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ ได้รับความรู้ ได้ต่อยอด ซึ่งดั้งเดิมแล้วเราก็เป็นพื้นเพมาจากเกษตรกรนะคะ ดังนั้นมันก็เป็นอาชีพที่ยั่งยืน ก็ภูมิใจนะคะที่ได้เป็นครัวเรือนต้นแบบของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถนำไปสืบทอดสืบต่อเพื่อประยุกต์ใช้ในครัวเรือนของเราและครัวเรือน เพื่อนบ้านหรือชุมชนของเรา เพื่อที่จะ ได้มีกินมีอยู่พอเพียงและมีความยั่งยืนต่อไปค่ะ
ครับผมนายบุญธรรมดีเวชนะครับ ออยู่ที่บ้านภูน้ำหยดหมู่ที่เก้าตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับครับอย่างเช่นตัวอย่าง ที่อบรมมานะครับก็คนหัวเห็ดนะครับ ก็ได้รู้วิธีจากการทำเห็ดนะครับได้ทำเชื้อเห็ด ไปเพาะ กินในครัวเรือนนะครับเหลือก็แบ่งปันให้กับชาวบ้านหรือขายบ้างอะไรนะครับก็ได้ความรู้เติม จากที่เรามีอยู่แล้วนะครับเพื่อประยุกต์ใช้กับในพื้นที่ของเรานะครับที่ทำอยู่และได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและได้มาใช้เป็นวิถีชีวิต
เราจะเห็นว่าการอบรมโคกหนองนาโมเดล ภายใต้โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมสร้างแกนนำขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มีหลายกิจกรรมเพื่อพัฒนาครัวเรือนต้นแบบแปลงโคกหนองนาโมเดล ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้จนเป็นวิถีชีวิต
กองกำลัง เกษตรโยธิน ค่ายพ่อขุนผาเมือง สาม สอง หนึ่ง
ท่านผู้ชมคะวันนี้แอมอินเตอร์ต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube คนเล่าขาน และ Facebook Page คนเล่าขานของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
คำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทยประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่สู่โคกน้องนาโมเดลโคกน้องนาเริ่มที่จิตอาสา ความคิดก้าวหน้าทำงานที่จุดหมาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย